กับนมัสการนะครับกับนมัสการพระคุณเจ้านะครับเนาะต้องขออนุญาตนะครับ พระคุณเจ้านะครับในวัดได้ว่านะครับขออนุญาตนะครับ พ่อพี่น้องนะครับ ญาติพี่น้องนะครับผู้มาร่วมการร่วมงานนะครับ บุญข้าวสากหรือนะครับทางประเพณีนะครับทางอุดรธานีนะครับอาจจะเรียกว่าบุญห่อข้าวน้อยนะครับเนาะ เฮ็ดไปนะครับก็คือนะครับ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนะครับเนาะนะครับให้นะครับ คนที่ล่วงลับไปนะครับให้เพิ่นได้มารับเอานะครับห่อข้าวห่อน้ำนะครับเนาะ ที่ญาติพี่น้องนะครับ ลูกเต้าลูกหลานนะครับ <coughs> ที่ เพิ่นได้อุทิศส่วนกุศล ไปให้นะครับในครั้งนี้นะครับเนาะนะครับ ที่ให้เพิ่นได้มารับเอานะครับเนาะนะครับห่อข้าวห่อน้ำนะครับ ที่ได้จัดขึ้นมานะครับแต่ละปีแต่ละปีบรรยากาศนะครับเนาะนะครับในตอนเช้าในมื้อนี้นะครับเนาะ ครับในวัดในว่านะครับทางนะครับบ้านดงสร้างควายนะครับเนาะครับทางบ้านนะครับอุยอุดรพาเพลินนะครับเนาะบ้านดงสร้างควายนะครับตำบลนากวางนะครับเนาะ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับเนาะอันนี้คือบรรยากาศยามเช้านะครับ อันนี้คือบุญนะครับ บุญนะครับห่อข้าวสากนะครับหรือบุญห่อข้าวน้อยนะครับเนาะนะครับ แต่ว่าเรียกนะครับ วิญญาณนะครับ ผู้ลมหายตายจากนะครับได้มา รับเอาส่วนบุญส่วนกุศลนะครับเนาะที่ญาติพี่น้องนะครับเพิ่นนะครับได้ ห่อข้าวห่อน้ำให้นะครับคือห่อข้าวน้อยนะครับเนาะนะครับ ก็หลังจากที่นะครับอุยอุดรพาเพลินนะครับก็บ่ได้นะครับ ก็บ่ได้ถ่ายทำคลิปนะครับมากะหลายมื้อนะครับหลายวันนะครับเนาะมื้อนี้ก็ถือโอกาสดีๆนะครับห่างหายหน้าหายตาพี่น้องนะครับไปโดนเติบนะครับเนาะ มื้อนี้ก็คิดว่าเป็นมื้อสำคัญนะครับเนาะนะครับ ทางพระพุทธศาสนานะครับหรือเป็นประเพณีครับทางภาคอีสานนะครับทางจังหวัดอุดรธานีของเรานะครับเนาะนะครับ ที่อุดรพาเพลินได้มาถ่ายทำคลิปนะครับให้พี่น้องได้เข้ารับชมติดตามทางช่อง YouTube นะครับในมื้อนี้ วันนี้หรือทาง Facebook หรือ TikTok นะครับเนาะ คลิปนี้นะครับอาจสีบ่นะครับ พูดบ่หลายกว่านี้นะครับเนาะนะครับคลิปนี้นะครับ อาจสิว่าพูดคุยนะครับมากกว่าหลายกว่านี้ก็ที่ประมาณนะครับสามนาทีกว่าๆนะครับเนาะนะครับในบรรยากาศตอนเช้าตอนนี้ก็ประมาณนะครับ แปดโมงกว่าๆนะครับเนาะนะครับครับสิเข้าเก้าโมงนะครับเนาะ อันนี้คือบรรยากาศนะครับ วิธีการนะครับเนาะห่อข้าวน้อยนะครับเนาะ ครับไปซูมมันไกลๆนะครับ ธูปเทียน เทียน ข้าวของนะครับห่อของห่อน้ำนะครับหลายสิ่งหลายอย่างเนาะนะครับ บรรยากาศเออนะครับ รอบถาดรอบถาด อันนี้คือเป็นใหญ่เรียบร้อยแล้วเนาะ คลิปนี้อยู่อยู่ประมาณนะครับสามนาทีเด้อนะครับที่โอเออุดรพาเพลินในไทยทำนะครับให้พี่น้องได้ขอรับชมอันนี้คือนะครับ หนึ่งประเพณีนะครับนอกทางภาคอีสานนะครับนอกทางจังหวัดอุดรธานีนะครับ ทางจังหวัดอุดรธานีนะครับ ทางภาคอีสานของเรานะครับภาคอีสานตอนบนนะครับคือได้จัดขึ้นมาทุกปีทุกปีนะครับเนาะ ครับจัดให้นะครับ คือบุญห่อข้าวสากหรือบุญห่อข้าวน้อยนะครับจัดให้ผู้ที่ ล่วงลับลมหายใจจากไปนะครับเนาะให้เพิ่นได้มารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลนะครับที่ลูกเต้าลูกหลานนะครับได้ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้นะครับในครั้งนี้นะครับเนาะสำหรับพ่อพี่น้องนะครับลูกเต้าลูกหลานผู้ที่เพิ่นล่วงลับไปเนาะนะครับให้เพิ่นได้มารับเอานะครับ ในนะครับ วันสำคัญนี้นะครับเนาะคือบุญห่อข้าวสากหรือบุญห่อข้าวน้อยนะครับเนาะ สำหรับตรงท้ายสุดนะครับโอเออุดรพาเพลินนะครับสิขอจบคลิปนี้ไว้ประมาณสี่นาทีกว่าๆนะครับเนาะนะครับสิขอยุติคลิปนี้นะครับไว้เพียงซ้ำนี้นะครับโอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับทางช่อง YouTube ของโอเออุดรพาเพลินนะครับต่อๆไปเด้อพี่น้องนะครับ ครับกราบสวัสดีครับ โอเคครับผม